การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หมายถึง การใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด โดยใช้ให้น้อยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนาน และก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด รวมทั้งต้องมีการกระจายการใช้ทรัพยากรอย่างทั่วถึง อย่างไรก็ตามในสภาพปัจจุบัน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความเสื่อมโทรมมากขึ้น ดังนั้นการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงมีความหมายรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ 1. รักษารถยนต์โดยการเปลี่ยนไส้กรอง ไส้กรองอากาศที่สกปรกจะทำให้การไหลของอากาศที่สะอาดทำได้น้อยลง มีผลต่อการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ด้วยค่ะ 2. ควรใช้ผ้าแทนการใช้กระดาษทิชชู่ 3. การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก 4. การทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง ควรทิ้งขยะให้ลงถังขยะค่ะ
5. ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น 6. ไม่บุกรุกพื้นที่ป่า 7. ไม่เปิดน้ำและไฟฟ้าทิ้งไว้โดยไร้ประโยชน์ 8. ไม่ทิ้งน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลอง 9. ควรทานอาหารให้หมดจาน 10. ไม่ควรเผาขยะหรือเศษไม้เศษหญ้า
แนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยใช้หลัก 3R นะคะ 1. Reduce คือการลดการใช้การบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลง โดยการเลือกใช้เท่าที่จำเป็น เช่น ปิดไฟทุกครั้งหลังไม่ได้ใช้งาน 2. Reuse คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ เช่น การนำชุดทำงานเก่าที่ยังอยู่ในสภาพที่ดี มาใส่เล่นหรือใส่นอนอยู่บ้าน หรือนำไปบริจาคแทนที่จะทิ้งค่ะ 3. Recycle คือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ใหม่
像命运，我偏心，
เช่น เศษกระดาษสามารถนำไปรีไซเคิลกลับมาใช้เป็นกล่องหรือถุงกระดาษ
点步步平局。像门神
การนำแก้วหรือ
有道门，
พลาสติกมาหลอมใช้ใหม่เป็นขวดค่ะ
将相对的人。如此颠倒的我们，乖乖的被幸福处分。微笑皱纹，没人一分，在惩罚你比我笨。